SUV ในราคาย้ำเลยว่าเบาๆ ไว้ใช้งานสักคันวันนี้ผมมีมานำเสนอ เป็นรถยนต์แนว SUV ครับของค่ายนี้นะครับ MG เป็น GS เป็นรุ่นท็อปด้วย X Sunroof นั่นเอง เป็นยางยี่ห้อ Michelin Primacy 4 เป็นปี 2022 สภาพของดอกยางก็โอ้ใช้สบายๆเลยคันนี้เลขไมล์วิ่งมาประมาณ180,000แล้วที่สำคัญคือประวัติดีด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวแล้วก็เข้าศูนย์ตลอด ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกัน วันนี้เราก็มาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่นะครับ1คันนะครับ เป็นรถยนต์แนว SUV ครับของค่ายนี้นะครับ MG เป็น GS เป็นรุ่นท็อปด้วยครับ แล้วก็เป็นตัว X Sunroof นั่นเอง ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังเล็งหารถยนต์ SUV ในราคาย้ำเลยว่าเบาๆ ไว้ใช้งานสักคันวันนี้ผมมีมานำเสนอ แล้วที่สำคัญคือประวัติดีด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวแล้วก็เข้าศูนย์ตลอด ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปชมสภาพสีโดยรวมรอบคันก่อนนะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ โดยสภาพสีโดยรวมรอบคันก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ไม่ได้มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็เป็นสภาพสีที่ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ มันก็จะมีบางชิ้นนะครับ มีการทำสีมาแล้วบ้าง โดยรวมรอบคันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สภาพสีเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วไม่มีริ้วรอยนะครับ แต่ก็จะมีบางชิ้นส่วนที่มีการเก็บสีมาแล้วนะครับ มันจะสามารถสังเกตด้วยสายตาเลยนะชิ้นนี้นะครับกันชนหลังนะครับ สีมันก็จะถ้าเราเล็งดีๆมันก็จะไม่เหมือนนิดนึง นะครับ ประมาณนี้กันชนหน้ากันชนหลังเนี่ยสีมันจะเข้มนะครับ ก็คงมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ ไม่มีการชนหนัก อย่างแน่นอนนะรับประกันให้นะครับเพราะว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนการันตีให้นะครับ ว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดไปตรวจพบเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจคันนี้ต้องบอกเลยว้าวแน่นอนราคานะครับเพราะไม่ถึง 300,000 ราคาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ แล้วก็ลองเทียบราคาก่อนตัดสินใจได้เลย สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ต้องดูกันก็คือยางนะครับ ยางตัวนี้ที่ติดรถอยู่นะครับ เป็นยางยี่ห้อ Michelin Primacy 4 ล้อมีรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นปี 2022 สภาพของดอกยางก็โอ้ใช้สบายๆเลย มาดูล้อหลังกันบ้าง ยางนะครับก็เป็นยางเบอร์ตรงนะครับ ทั้ง4ล้อไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องช่วงล่างต่างๆเนี่ยก็ผ่านการดูแลรักษาจากเจ้าของเดิมมาให้ค่อนข้างดีเลยมันก็จะมีจุดที่ต้องสังเกตก็คือพวกช่วงล่างต่างๆนะเป็น character นะครับ พวก rack พวงมาลัยพวกช่วงล่างนะต่างๆคันนี้ถือว่าดูแลมาค่อนข้างดี ไม่มีเสียงเลยนะครับ rack พวกนี้ service หมดแล้วนะครับ แล้วก็ขับขี่ดีด้วยสำหรับคันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการหาใช้รถอย่างเงี้ยแล้วจังหวะงบไม่ถึง 300,000นะครับโอ้โหคันนี้สบายสบายเลยนะครับ ดาวประมาณ 9,000 ผ่อน 5,000 กว่าบาท ถ้าอยู่ในเงื่อนไขของท่านผู้ชมแล้วเล่นได้เลยมาพามาชมข้างในกัน สภาพภายในรถนะครับ ก็ให้ดูสภาพของเบาะนะครับเบาะหน้าเบาะหลัง อยู่ในสภาพที่ถือว่าเรียบร้อยผ้าหลังคานะครับ ต้องดูด้วยนะครับรถพวกนี้เวลาที่เราจะซื้อนะครับผ้าหลังคาต้อง เงยหน้ามันบอกมองขึ้นไปสักนิดนึงครับ อย่างคันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปอย่างที่บอกมีสลูป คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี 2018 ก็มา 6 ปี การันตีให้เรื่องของ body ต่างๆนะครับ ว่าไม่มีการ ชนหนักนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ พวกซีลตะเข็บ สติกเกอร์ ตัวถังอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดึงให้ดู เม็ดอาร์คอยู่ครบ ราคาแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับ เพราะปกติรุ่นนี้มันค่าขายกันอยู่ประมาณ300,000 กว่านะครับ แล้วแต่ปีแล้วแต่สภาพแล้วแต่คันนะ ยางอะไหล่เครื่องมือต่างๆ มันอยู่ในโฟมนะครับ โฟมมันก็จะอยู่หลังยางอะไหล่นะครับ พวกแม่แรงต่างๆอยู่ในนี้นะครับ นี้เราก็ดูพวกนี้ด้วย เราเปิดมาเสร็จพวกแบ็คไลท์พลาสติกต่างๆ ก็เช็คหมดนะครับอ่ะฝาท้ายนะครับ ก็ให้ดูพวกน็อต เดิมนะครับ ไม่มีขยับ ซีลตะเข็บฝาท้ายต่างๆ ก็ ยังอยู่ภาษีนะครับ หมดตุลา66อันนี้ก็จะเป็นสภาพของห้องเครื่องยนต์ลูกค้าเดิมมันก็ดูแลมานะครับ เพราะว่า พวกซีลต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ยังอยู่ในประวัติอยู่ในศูนย์มีนะครับรวมถึงระยะปัจจุบันคันนี้เลขไมล์วิ่งมาประมาณ180,000ฝากระโปรงหน้าพวกนี้ก็มีการเก็บสีมาแล้วนะครับคานพวกนี้มันเดิมเป็นคานเดิมมีโลโก้ ตัวหนังสืออยู่ครบ สติกเกอร์แผ่นพวกนี้อยู่ครบคานเคิร์นนะครับ แต่ฝากระโปรงมีการทำสีกันชนหน้าก็มีเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่พวกแก้มพวกนี้เห็นไหมก็น็อตก็จะเป็นน็อตเดิม ก็ต้องมาลองขับรถจริงว่ารถรุ่นนี้มันจะมี character เขาอยู่นะครับ ลองศึกษาจากในคลับ อย่างผมซื้อมารุ่นนี้หลายคันก็จะมีเรื่องของ ช่วงล่าง rack พวกนี้ที่มันจะต้องโดนแบบประจำประจำเสมอเสมอเลย ถ้าจะเป็นทุกโมเดลของรถ MG เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็สวิตมาให้แล้ว มันก็เลยทำให้เอ๊ะเราได้ไปเสร็จเราก็ดูแลเรื่องของของเหลวก่อนนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำมันทดลองใช้ขับขี่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในพร้อมกัน พอเราสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยนะก็จะให้เช็คพวกยางเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย อยู่นะครับนะมาดูพวกแผงพลาสติก ต่างๆ พวกแดชบอร์ดนะครับ ก็ให้ดูว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยครับแล้วก็สรุปนี่เดี๋ยวเปิด test ให้ดูเลย พวกรถพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นรถพวกนี้มันจะเป็น MG แหละมันก็จะเป็นระบบแบบ Dual Clutch นะครับ ก็ วิธีการใช้งานของ Dual Clutch ก็จะมี character อยู่เวลาที่เราขับมันก็จะตึกตักตึกตักเหมือนรถเหยียบคลัตช์อยู่นิดหนึ่งนะครับอันนี้เลขไมล์นะครับ181ตอนที่เราถ่ายนะครับ วันนี้ขับรถมีประวัติอยู่ที่ศูนย์ตลอดนะครับ แล้วเข้าไปเช็คดูได้แอร์ต่างๆก็ เรียบร้อยนะครับรถเขา service มาดีครับรถคันนี้นะครับ เราก็จอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 นะครับ เข้าซอยมาประมาณสัก 15 เมตร จะเจอร้านอยู่ทางด้านขวามือนะครับ หาไม่ยากหรือ search จาก Google Map ก็ได้ครับ พิมพ์คำว่า 32 Auto Car แบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นให้นะครับ แล้วก็กดนำทางได้เลยอยากแค่โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรได้ที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับ 9787962 นะครับหรืออยากจะ add ไลน์ก็ ID ไลน์ตามนี้ครับ TT32FC นะครับนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีทีมแอดมินคอยให้ข้อมูลและรายละเอียดให้นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับลองเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้ครับลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ